สวัสดีครับผมเล็กคนทำคลิป วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประกันภัยทางบก รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งผมได้เป็นตัวแทนฝ่ายขายและขยายงาน ผมก็จะพามาเช็คเบี้ยประกันชั้นหนึ่งและประกันชั้นสองบวก เราไปเช็คพร้อมกันเลยนะครับ ประกันชั้นหนึ่งก็จะมีอยู่สองแบบ เป็นประกันแบบมาตรฐาน กับประกันชั้นหนึ่งครึ่งราคา ซึ่งผมจะมาดูราคาดูเบี้ยราคาในวันนี้ก็คือประกันชั้นหนึ่งครึ่งราคา เรามาดูช่อง Eco ตรงนี้ก่อนนะครับ นี้อ่าเป็นช่อง Eco เครื่องก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อ่าแล้วเรามาดูเบี้ยราคาอ่าซ่อมอู่ก่อนนะครับ ช่องนี้ ช่องนี้คือซ่อมอู่อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาท ราคาซ่อมอู่อ่าแล้วก็ชั้นหนึ่งจะมีชั้นหนึ่งครึ่งราคาจะมีช่องดีๆ กรณีเราเป็นฝ่ายผิด สี่พัน บาทนะครับปหนึ่งครึ่งราคานี่ตรงนี้อ่าต่อไปมาดูซ่อมห้างครับมาดูช่องตรงนี้นะครับ ซ่อมห้างอ่าแล้วแล้วเราก็จะมาดูอ่าตรงราคานะเบี้ยราคา นี่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถ้วนอ่าก็จะมีค่าดีๆ กรณีเราเป็นฝ่ายผิดตรงนี้ ห้าพัน บาท ซ่อมอู่กับซ่อมห้างแบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันต่อไปเราจะมาดูเก๋งเล็ก นี่ตรงนี้เลย เก๋งเล็ก เครื่อง ซีซี ก็อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วเรามาดูราคามาเช็คดูราคาเนาะ นี่ อยู่ที่หมื่นสี่ร้อยบาท ราคาซ่อมอู่ ค่าดีๆก็ เท่ากับ อีโค แล้วเรามาดูช่องซ่อมห้าง นี่แหละครับ ตรงนี้ราคา หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยบาท อ่า ผมจะไป รวดเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูเก๋งกลาง ตรงนี้เก๋งกลาง มาดูเบี้ยซ่อมอู่ก็จะอยู่ตรงนี้ หนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่นหกร้อยบาท ต่อไปซ่อมห้าง เบี้ยราคาก็จะ เพิ่มขึ้นมา นิดหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยบาท ต่อไปมาดูช่องกระบะ ซึ่งหลายท่านใช้กระบะกันเยอะอยู่นะ ตรงนี้นะครับ ช่องกระบะ มาดูเบี้ยราคาซ่อมอู่ ซ่อมอู่ก็อยู่ตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทถ้วน ซ่อมห้าง ตรงนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทถ้วน ต่อไป มาดูเก๋งใหญ่นะครับ อืม ตรงนี้ เก๋งใหญ่ แล้วก็มาดูราคา มาดูเบี้ยราคา อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาท สำหรับซ่อมอู่ มาดูช่องซ่อมห้างหรือซ่อมศูนย์กันบ้าง ตรงนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยบาท ต่อไป ช่อง เอส ยู วี กลุ่มของ เอส ยู วี ก็จะมี รถอะไรนะ Fortuner Pajero เนาะ แล้วเรามาดู ราคากันบ้าง ราคาเบี้ยประกันนี่ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทสำหรับซ่อมอู่ อ่ามาดูซ่อมห้างบ้าง ซ่อมห้างตรงนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ต่อไปนะครับ จะเป็นโซนของ กรุ๊ปของเบนซ์นี่ตรงนี้นะครับเบนซ์ ตรงนี้เลย อ่ามาดูเบี้ยราคา นี่ ซ่อมอู่รับซ่อมอู่ อย่างเดียว สำหรับชั้นหนึ่งครึ่ง ราคา ก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มีค่า ดีดัก กรณี เราเป็นฝ่ายผิด เก้าพันเก้าร้อย บาท อ่าแล้วผมก็จะไป เร็วนิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ติดต่อสอบถามมาได้ ติดต่อสอบถามมาได้เนาะ อ่าต่อไป ประกันรถยนต์สองบวก หรือว่าสองพัท อืมก็แล้วแต่ต้นทุนหรือทุนทุนรถที่เราจะ ประกันนะครับ นี่สมสมมุติว่าเราประกันอยู่ที่ สองแสนบาทนี่ตรงนี้นะครับ สองแสนบาท นะ แล้วก็มาเช็คราคา จะมี ราคาอยู่สามแบบ แบบแรกคือ แพลทินัม อยู่ที่เบี้ยราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดู แบบ โก ทุนประกัน สองแสน ราคาเบี้ยประกันจะอยู่ที่ แปดพัน แปดร้อย บาท ต่อไป ทุนเบี้ยประกัน สองแสน มาดูแผน ซิลเวอร์ ตรงนี้เลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดพัน บาท อ่าโอเค ชั้นสองบวกก็จะคุ้มครอง รถสูญหายบวกไฟไหม้ ซ่อมเขา ซ่อมเรากรณีรถชนรถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่เช็คเบี้ยไม่ทัน ก็สามารถติดต่อทุกช่องทางนะครับ โทรมาก็ได้ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สี่ หก หรือว่าจะติดต่อทางช่องอื่นช่องทางอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ